เรามีเงินหนึ่งร้อยบาท ซื้ออะไรที่โรงช้างได้บ้าง
เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาผู้โชคดีกัน
ตอนนี้เราถึงที่โรงช้างกันแล้วนะครับ ไปตามหากัน
ตอนนี้เหมือนกับว่าเรายังหาน้องนักศึกษาไม่เจอนะคะเพราะว่าเราอยากได้เด็กไม้มาทำคอนเทนต์กินอาหารในงบหนึ่งร้อยบาท
ใช่ครับ
ว่า อุ้ยเจอแล้วหนึ่งคน ขอโทษนะคะ เออน้องสะดวกทำคอนเทนต์กินอาหารในโรงช้างงบหนึ่งร้อยบาทไหมคะ งบเดี๋ยวพี่จะมีให้ค่ะ
สะดวกครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์กันเลย ร้านแรกเดี๋ยวน้องจะพาไปซื้อร้านอะไรดีคะ
ร้านนี้เลยครับพิซซ่า
อ๋อ ร้านพิซซ่าโอ้น่ากินมาก
ข้าวหน้าหมูญี่ปุ่น
อ้าวน่ากินมากครับอันนี้เมนูอะไรครับ
ข้าวหน้าหมูญี่ปุ่น
ร้านแรกนะคะ เราจ่ายไปที่ สี่สิบห้า บาท ตอนนี้เราเหลือเงิน ห้าสิบห้า บาท เดี๋ยวร้านถัดไปเราจะไปดูว่าน้องเขาจะสั่งอะไรอีกนะคะ ร้านถัดไปน้องจะไปสั่งอะไรคะ
ซื้อน้ำครับ
ร้านที่สองเราจะมาซื้อน้ำกันนะคะ มาเลย
ช็อกโกแลตโกโก้แก้วเล็ก
ช็อกโกแลตโกโก้แก้วเล็กนะคะ เรามาเดินงานคาเฟ่ ขอบคุณค่ะ ได้แบบ ตอนนี้เรามาร้านน้ำจ่ายเงินไปกี่บาทคะ
สิบบาทครับ
เหลือเงินกี่บาทคะ
สี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวร้านถัดไปน้องจะไปซื้ออะไรอีกคะ
ผลไม้แล้วกัน
ไปร้านผลไม้กัน
เอามะเขือเทศ เท่าไหร่
ที่สามนะคะ เรามาซื้ออะไรกัน
มะเขือเทศครับ
กี่บาทคะ
สิบบาทครับ
เหลือเงินกี่บาทคะตอนนี้
สามสิบห้าบาท
นะครับ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทครับ เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ร้านที่สี่นะคะ เราจ่ายเงินไป
ยี่สิบบาทครับเหลือเงินสิบห้าบาท
คุณลุงใจดีมากเลย มีคุณลุงแถมมาให้ด้วย
ต่อไปน้องก็จะไปซื้อน้ำแข็งใส วันนี้เอาเป็นอะไร
เป็นน้ำแข็งใสครับ
อันสุดท้ายนะครับน้ำแข็งใสราคาเท่าไหร่
สิบห้าบาทครับ
ตอนนี้เหลือเงินเท่าไหร่
หมดแล้วครับ
นี่จะเป็นเมนูอาหารทั้งหมดที่น้องไม้เลือกทำภารกิจหนึ่งร้อยบาทนะคะนู้หนึ่งร้อยบาทได้มาทั้งหมดห้าอย่าง สรุปงบประมาณวันนี้นะคะ มีทำภารกิจหนึ่งร้อยบาท เงินเหลือเท่าไหร่คะ
ศูนย์บาทครับ
น้องใช้เงินเก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่ขอบคุณที่น้องมาร่วมเล่นภารกิจของเรานะคะ ไว้มีโอกาสหน้าเราจะเจอกันในสาขาไม้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมคร
อี พี ต่อไปเราจะไปทำภารกิจปริศนากันที่ไหน
รอติดตามชมกันได้เลย